เอาไป พุ่นเบิ่งคน เห็นคนมาซิดเบ็ดบ่ฟังพุ่น นี่ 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 โอ้ย <laughs> จิน <laughs> ปลด ได้ไปนิดน้อย
ติดแล้ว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 ติดแล้
ติดแล้วแล้วติดแล้วติดแล้ว
ว
นี่
นี่ ตัวซ้ำ
ได้กำลังพอปิ้งอยู่หรอก
ก็ปิ้งอยู่ ไป ดังอีดอีดอีดเนาะ
เออ ขันเบ็ดดังหรือว่าปลาดัง
ขั้นเบ็ดดัง
เนาะ
ขั้นเบ็ดมันดึงปลามันดึง
นี่
ปลามันดึงคันเบ็ดเราไป เจียบเราคุบไม่ทัน
โอ้โห
นั่นนั่น
จินจับกล้องจับกล้อง
<laughs> นี่
ดังเอียดพุ่นเด้ล่ะ ว่าแม่นตาลายบ่ถือจักเที่ย บ่ติดจักเที่ยหลาย พอ stop ไปแล้วจิน ไปแล้วจิน ไปแล้วจิน
อุ้ยเฮ็ดจั่งใดให้มันหลุดโอ้ย
หลุดซ้ำ <laughs> เอาไหมเอาไหม อ๋อดึงหมดพุ่นเลยจิน อ้าว
ฮัลโหล ว่า
ติดแล้ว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 โอ้ยตัวน้อย
ได้อยู่ ที่เดิมนี่แหละที่เดิมนี่แหละ
มาแล้วเหรอ
บ่มีคนมีแต่ลม
บ่หมดนี่นะยึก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 คือสิหมดครั้งบ่หมด มันแม่นเอาเงียไปกินหมดแล้วซัมบ่ เงียบแล้วไหม แต่ว่าทุนมันหั่นอยู่เลยล่ะจิน
มันอันนี้อยู่ เด็ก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 
<laughs>
เพื่อนน่ะรู้ว่าปะ อุ้ยเอาปะคัดเปียกของคักของแม่เธอล่ะ อยู่ใน
ปลาไปอีกละ
เวียนกรรม
ผลงานวันนี้เขาเลือกออกอยู่ว่าจิน
เอาแล้วเขาบอกเนาะ
ฮะ
กินบ่เอา
เอาบ่เอาเอา
บ่
เดี๋ยว
ดึงขึ้นบนก็ถอยฟูแล้วฮะ
โอ้มันมาไกลแล้วฮะนะ
มันหมุนหลายเที่ยแล้วฮะนะ
โอ้ย
บ่เอา
บ่เอาไปปิ้งบ่
บ่ มันจะปิ้งหยัง
ถ้าเลือกตัวน้อยปล่อยคืนก่อน อันนี้ตัวเล็กไป เดี๋ยว
บ่ไปกินเพื่อ
โอ้ย ตัวนี้ก็คือสิบ่รอดแล้วล่ะจินคันแม่นปล่อยก็ได้ มันเหงาแล้ว ตัวนี้เอาขึ้นไป มันได้ลายอยู่ไหมนี่ ได้ลายอยู่ไหมหังแต่ตัวน้อยเนาะ
นี่ก็ได้หลายตัวเติบอยู่เนาะ
มันง่ายท้องพะวอแพแวแล้วไหม
มันบ่มีถุงสารเป็นจังซั่น งานนี่นะ แล้วว่าเป็นเงี้ยเกี่ยงออกซะ โอ้ โอ้ยคนปีนขึ้นไป
เรากลับมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้ะ มาถึงบ้านแล้ว อันนี้ปลา ใหญ่สุดวันนี้ตัวใหญ่สุดคือตัวนี้ <laughs> ไอจินตกได้ไม่ใช่เรา ไอจินไม่เอา ไม่เอาไปกินโอ้ตัวนี้นี่ว่ะคนละตัวอันนี้ นี่ไอจินตกได้ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวหาถังมาใส่ เออ ทึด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  เดี๋ยวเราจะแยกตัวที่แข็งแรงไว้ก่อน ตัวที่ยังแข็งแรง นี่ 2 ตัว นี่ 3 ตัว นี่นะคะ 4 ตัว 5 ตัว วันนี้ลมแรงมาก ได้แค่นี้ 2 คน ตัวนี้เราไม่รู้ว่ามันจะ อยู่หรือเปล่า อยู่ รอดอยู่ พวกนี้น่าจะไม่รอดแล้วเลย มันตัวเล็ก จะปล่อยคืนมันก็ กลัวมันจะไม่รอด โอเค เดี๋ยวรอดูเมนูเย็นนี้
เล่นเข้ามาจะเล่นเข้ามาปลาเผายั่วๆกับน้ำส้มยั่วๆจ้าใครมาใครไม่มาอดกินนะจ๊ะพอดีว่า หนูตำส้มเอง